สบายดีพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับซ่อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
พบพ้อกับซ่องครัวบ่าวลาวสาวไทยบ้านเก่าพี่น้องเด้อ วันนี้ก็ว่างงานพี่น้องมานั่งเบิ่งลูกค้า อยู่ในห้องแอร์ล่ะพี่น้อง วันนี้ ผมมีคิวงานเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ห้องแอร์มีมีสองคนเข้ามื้อนี้ ก็เลยนั่งท่า เก็บโต๊ะเก็บตัง
ลูกค้าผมมีพี่น้อง
จัดจานพี่น้องตั้งน้ำแข็งอันนี้คือเบาต้น
ว่าต้นยูสแนล
อยู่ในครัวเด้อเพิ่นอยู่พี่พี่น้อง พายหั่นผัก จัดของ
มันจะแจ้งแล้ววันนี้
แจ้งแล้ว ลูกค้านั่งกินเบียร์
เราถ่ายรูปบุขึ้นเนาะ ถ่ายมันยังขึ้นหนาคือเก๋นึงได้
ลูกค้านั่งกินเบียร์ก็สิประมาณนี้พี่น้องเด้อมีอยู่สามโต๊ะสี่โต๊ะหนึ่งสองสามสี่โต๊ะนี่พี่น้อง นี่ก็โซนนอกเลยพี่น้อง เพิ่น
เป็นหัว
คิดฮอดคิดถึงผู้ใดเด้เนาะ
<laughs>
แซ่ดใช่ไหมน้องผม
ไปส่งเสร็จก็พี่
สวัสดีว่าของอาย ไลฟ์สดได้ไหม ไลฟ์สดมาเยอะ เออ
กล้องหน้าวันนี้
อันนี้คือบ่าวดำพี่น้อง อยู่ในครัวเด้อพี่น้อง สายหั่นป่าพี่น้อง
มือสังหาร
โสดโสดโสด
อันนี้ก็โสดคือเดียวเด้อ
จีบได้จีบได้เนาะ
จีบได้เบิดนี่อันนี้ก็จีบได้คือเดียว
วันนี้มาถ่ายเอาหมูกรอบพี่น้อง หมูกรอบหมูอยู่ในร้านนี่แหละหมูเจ้าของร้าน มาเจ้าของร้านซื้อหมูกรอบ กรอบ เฮาดิเฮาดิ พี่น้องเพิ่นฮ้อนเพิ่น หมูกรอบอุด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  เออ พี่น้อง โคตรซน เร็วๆมาเร็วมาเร็ว มานี่ มามา หมูกรอบ หมูกรอบ มามา วันนี้แขกจะเงียบหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์แน่ แขกก็เลยเงียบหน่อย หมูกรอบมานี่เร็ว มา อืมหมูกรอบมาเลยพี่น้อง โคตรโคตรน่ารักเลย จะอ้วน อืม นั่งลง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  หมูกรอบ งานเก่าแล้วพี่น้อง หมูกรอบซื้อหมูกรอบดิพี่น้อง ฮะ อืม นอน หานอนเปิด อุดอุดอุด ก็ เร็วมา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 เร็ว ก็มา เพื่อนมาหาละ ฮะฮะ อดทนเลยพี่น้อง เจ้าหมูกรอบ ที่ ต้นไม้นี่โคตรสวยเลย พี่ พี่น้องเพื่อนจะมา เพื่อนจะมาปลูกไว้ประมาณสองสี่หกสองสี่หกแปดต้น ต้น นี่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้นอะไรกัน ผมไม่รู้ชื่อแต่สวยนะ เนี่ย ต้นไม้ หลังสีขาวนะเป็นเป็นบ้านเถ้าแก่ วันนี้ก็บรรยากาศเงียบหน่อย ว่า เป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ แขกก็บ่ค่อยเยอะ มีแต่ในห้องแอร์สามสามสี่โต๊ะเอง เดินชมรอบ รอบรอบร้านสี่แควกุ้งเผาพี่น้อง สวยงามเหลือเกิน อันนี้จะเป็นมุม มุมด้านหน้า มุมด้านหน้าและมุมด้านข้าง เดี๋ยวจะพา พี่น้องไปดูลอตเตอรี่ที่เพิ่นขายเด้อ มุมด้านหน้าพี่น้อง ร้านร้านสวยมาก แล้วก็ เด็กที่เล่นก็ เป็นเด็กที่ ลูกของลูกค้าที่มา กินข้าวในร้าน มีลอตเตอรี่ขายด้วย พี่น้องเพิ่นมาขายลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ สวย เลขสวย เอาที่พี่น้องมาเฮานี่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องครัวบ่าวลาวสาวไทบ้านพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี